ทีนี้ถ้าเรามาดูอีกขาหนึ่งก็คือขาเทคนิคกันบ้างค่ะ เพราะโดยปกตินักลงทุนก็จะมีหลายประเภทนะคะ ขาเทคนิคขาเก็งกำไร ถ้าอยากขายหุ้นต้องทำอย่างไร ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นจำกันได้ไหมคะที่เราคุยกันบอกว่าเราซื้อแบบไหนต้องขายแบบนั้นนะ ดังนั้นถ้าเราซื้อด้วยพื้นฐานต้องขายจากปัจจัยพื้นฐานที่เปลี่ยนไป ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราซื้อด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะคะ เราดูกราฟมาตอนขายก็อย่าเอาปัจจัยพื้นฐานมาใช้คิดนะคะ เพราะว่ามันเข้าทางนี้ก็ควรจะออกทางนี้ ต้องเอาปัจจัยทางเทคนิคมาคิดคำนวณนั่นเองค่ะ ข้อมูลนี้นะคะทางด้านของวิลเลียม เจ โอนิลซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Investor Business Daily หรือว่า IBD เขาบอกค่ะว่าเคล็ดลับสำคัญเนี่ยนะคะก็คือเวลาเราขึ้นลิฟต์เนี่ยจงออกจากลิฟต์ระหว่างทาง อย่าออกจากลิฟต์เพราะว่าลิฟต์มันตกลงมาแล้ว แล้วเราค่อยออกมา เพราะแบบนั้นมันอาจจะช้าเกินไป เทียบกับการลงทุนก็เหมือนกับว่าถ้าเรากำลังหาโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนจากจุด0ไปยังจุด10จุด20เนี่ยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าปลายทางมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ แต่ถ้าในเชิงเทคนิคเราอยากออกจากลิฟต์เราก็ควรจะออกในจุดที่ควรออก ไม่ใช่รอให้ลิฟต์มันตกลงมา จนกลายเป็นกำไรเนี่ยลดลงมา ไม่ว่าจะเหลือเพียงแค่ 15 เหลือ 10 เหลือ 5 หรือแม้แต่ไปถึงจุดศูนย์แล้วก็ขาดทุนถ้าแบบนั้นอาจจะช้าเกินไปนะคะ สิ่งสำคัญคือต้องออกให้ถูกเวลา ถ้าคุณเข้าด้วยกราฟ คุณเชื่อกราฟขาเข้า คุณก็ต้องเชื่อกราฟในขาออกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วมันมีไหมล่ะตัวเลข Magic Number นะคะ ให้เราตั้งต้นไว้ในการทำกำไรคำตอบก็คือมีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวิลเลียมเจโอนิลเนี่ยเขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วสัดส่วนที่น่าสนใจในการที่เราจะขายทำกำไรออกมาก็คือประมาณ 20 ถึง 25% นะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยออกจากลิฟต์ก่อนที่ลิฟต์มันจะตกลงมา เราไม่ต้องไปเสี่ยงนะคะว่าเราจะขาดทุนหรือว่าเราจะไปถูกกินเงินต้นมากจนเกินไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะกินเงินต้น 10 20 30 40% ด้วยซ้ำคำถามต่อมาแล้วทำไมจะต้องขายตอน 20 ถึง 25% ตอนกำไรด้วยคำตอบก็คือโดยทั่วไปแล้วนะคะ ตลาดหุ้นเนี่ยเวลาหุ้นเนี่ยราคาขยับขึ้นไปประมาณ 20-25% ก็จะทะลุแนวต้านออกมาจากฐานราคาที่เหมาะสมนะคะ ก่อนที่จะลงมาแล้วก็สร้างฐานราคาใหม่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนักเก็งกำไรหลายคนบอกว่า 20-25% มันน้อยเหลือเกินทำไมไม่รอให้หุ้นขึ้นไป 50-100% คำตอบก็คือเวลาเรากินข้าวหรือว่ากินอะไรก็ตามคำเล็กๆ แต่กินบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะสุดท้ายท้องอิ่มได้ ดีกว่าไปกินตุ้มเดียวคำใหญ่ แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่เป็นแบบที่คิด นอกจากควรจะได้กำไร 50-100% อาจจะกลายเป็นขาดทุนด้วยซ้ำค่ะ เรามีตารางมาฝากกันนะคะว่าจริงๆแล้ว 20-25% ไม่ขี้เหร่นะคะ ถ้าเราไปดูตัวเลขนี้นะคะ จะพบว่าถ้าเราเนี่ยลงทุนด้วยเงิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็พอกินกำไรตอนที่หุ้นเนี่ยหรือว่าตัวสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยทำกำไรไปได้ 24% แปลว่าเราก็จะเก็บส่วนที่เป็นกำไรมาแล้ว 12,400 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเงินต้นจะกลายเป็น 12,400 ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นค่ะ ถ้ากำไรไต่ขึ้นไปอีก 24% นะคะ ก็จะทำให้เราได้กำไรเกือบๆ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตัวเงินต้นก็จะใหญ่ขึ้นเป็น 15,380 ดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณ และแน่นอนนะคะ เมื่อเงินต้นใหญ่ขึ้น แล้วพอเราทำกำไรได้ไต่ขึ้นไปอีก 24% เนี่ย แปลว่ากำไรก็จะดีดขึ้นไปอีกประมาณ 3,700 ดอลลาร์สหรัฐ นั่นแปลว่าพอร์ตทั้งหมดของเราก็จะกลายเป็นประมาณ 19,000 ดอลลาร์สหรัฐ สังเกตไหมคะว่าจากต้นหมื่นเดียว แต่ว่าถ้าเราทำกำไรได้ราว 24% ในแต่ละรอบ เรากินคำเล็กไปเรื่อยๆ กินบ่อยๆ แต่กินได้แน่ๆ ท้ายที่สุดนะคะกำไรที่เราได้ total ก็จะกลายเป็น 91% นั่นเอง เห็นไหมคะว่าการกินคำเล็กหน่อย แต่กินได้แน่ๆ แล้วกินถี่หน่อยอาจจะดีกว่ารอคำใหญ่ ๆ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าการลงทุนในทุกสินทรัพย์ไม่ใช่มีแต่ขาขึ้นเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่มีแต่กำไรเพียงอย่างเดียว ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราต้องรู้คือไม่ใช่แค่ธุรกิจเปลี่ยน ไม่ใช่แค่เราได้กำไร ไม่ใช่แค่เราเห็นโอกาสการลงทุนอื่นที่ดีกว่าค่ะ แต่เราอาจจะขายหุ้น ขายกองทุน ขาย ETF เมื่อเราเห็นว่ามันไปต่อไม่ได้ หรือตั้งจุด stop loss ตัดขาดทุนเอาไว้ ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้ามีคนถามว่าทำไมต้องตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปสิ่งที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเสมอนะคะว่ากฎการลงทุนมี 2 ข้อค่ะ ข้อแรกคือจงรักษาเงินต้น และข้อ 2 คือจงกลับไปอ่านข้อแรกนะคะ เพราะจริงๆแล้วเงินต้นนั้นสำคัญที่สุดทำไมถึงเป็นแบบนั้นเรามีตัวเลขมาฝากกันชัดๆเลยค่ะ ถ้าเราขาดทุนน้อยๆนะคะ 1% ก็แน่นอนนะคะ จาก100ลงมา 1 เพิ่มอีกสัก 1 มันก็จะกลับไป100ค่ะ แต่ว่ายิ่งขาดทุนเยอะ เช่นสมมติขาดทุน 10%นะคะ ถ้าเราอยากให้พอร์ตของเรากลับไปเป็น100จากระดับ 90 เนี่ย เราต้องเติมเงินอีก 11% นะคะ และถ้าเราขาดทุน 20% เราต้องเติมเงินถึง 25% กว่าจะกลับไปเป็น100เหมือนเดิม ยิ่งถ้าเราขาดทุนถึง 50% นะคะ นั่นแปลว่าจาก100มันลงมาเหลือ 50 ถ้าเราอยากกลับไปให้เท่าเดิมคือ 100 เราต้องเติม 50 นี้อีก 100% หรือว่าอีก 1 เท่า มันถึงจะเป็น 50 แล้วก็เท่ากับ 100 ตามที่เราตั้งต้นเงินต้นเอาไว้ตอนแรกนั่นเอง และอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า stop loss ของแต่ละคนไม่เท่ากัน หาจุดนั้นของตัวเองให้เจอนะคะ และเราก็จะอุ่นใจค่ะว่าอย่างน้อยๆ เวลากำไรเราเก็บไปได้สัก 20% 25% แต่เวลาเราขาดทุนเราติดลบไปแค่ประมาณ 10% ถ้าเราตั้ง stop loss ไป 10% แปลว่าถ้าเราเป็นแบบนี้ทุกๆรอบนะคะ แม้เรากำไร 20-25% แล้วขาดทุน 10% เนี่ยไปแบบนี้เรื่อยๆ สุทธิแล้วเราจะยังได้กำไรอย่างน้อย 10-15% นั่นเองนะคะ นี่เป็นหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆ อย่างน้อยที่สุดทำกำไรให้มากกว่าส่วนที่ตัวเองขาดทุน การลงทุนของคุณจะได้เป็นผลบวก ไม่ใช่ลงทุนไปตั้งนาน สุดท้ายขาดทุนแบบนี้ก็ไม่ work นะคะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น NEW GEN INVESTOR